สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะมาดูวิธีการทำเป็ด ถอดโครงเป็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นอบยอดผักอ ดอกไม้จีน แล้วก็ อบเกาลักหรืออะไรต่างๆนะครับ วิธีการทำเป็ด ขึ้นโต๊ะนะครับ ร้านป๋องก็จะทำไม่เหมือนใคร หรือทำแบบขั้นเทพเลยครับผม คือคนกินจะไม่ได้ติด ตรงกระดูกนะครับ เพราะเป็ดที่เรามาใช้เนี่ยก็จะเป็นเป็ดตัวที่เท่าๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็ดไป การขั้นตอนการทำเลยนะครับผม เนี่ยครับเป็ดก็จะซื้อเป็นเป็ดไล่ทุ่งไอ้เป็ดพวกนี้มันจะเหมือน ตัวถามว่าตัวเล็กไหมก็ไม่ได้เล็กครับมาเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเนี่ยครับผม อกนี่อ้วนมากครับเป็ดเป็ดมันเป็ดไล่ทุ่งครับ พวกนี้เรากินเรานึกถึงว่าเป็ดพวกนี้เอามาทำเนี่ยก็คือเหมือน อ่าพวกนี้เป็ดยังไม่ไม่ผัดขนนะครับนี่เริ่มจะมีขนอ่อนออกเขาก็จะมาทำการชำแหละ นี่คือเป็ดพวกนี้คือเป็ดไล่ทุ่งจริงๆนะครับ มันก็จะนึกภาพว่าอย่าง อ่าเรากินไก่บ้านกับไก่เนื้อเนี่ยครับผมไก่เลี้ยงสี่สิบห้าวันกับไก่บ้าน เลี้ยงหกเดือนนะครับมันก็จะแตกต่างกันครับรสชาติในการกิน นี่เป็นเป็ดเรามาเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาถอด อ่ากระดูกออก เนี่ยครับถอดกระดูกออกอย่างนี้เลยครับผม เนี่ยตัวเนี้ยถอดเอาโครงออกมาเลยข้างในเป็นมีเหลือแต่กระดูกแค่แค่ปีกกับน่อง นะครับตัวโครงกระดูกกระดูกสันหลังกระดูก อ่า อกอะไรพวกนี้เราออกมาหมดเลยนะครับ เนี่ยครับวิธีการทำก็จะจะผ่า จะผ่าอย่างนี้ออกมาชำแหละหลังแล้วก็ดันออกไป นะครับพวกนี้ ที่จะมีกระดูกก็คือแค่ตรงนี้ครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำเป็นอย่างนี้ครับผมเอาเอากระดูกยัดเข้าไป เป็นหน้าอกเวลาคว่ำออกมาในจานเนี่ยมันก็จะมีเป็น อย่างนี้ให้เราเห็นนะครับบางทีบอกเฮ้ยร้านป๋องเอาลูกเป็ดมาทำเปล่าครับเราใช้เป็ดตัวใหญ่ พวกนี้ประมาณเป็ดโลสามถึงโลห้าครับผมมาทำเป็นเป็ด เราเอามาทำ อ่าละ ตัวนี้เราเอามา อ่าต้มก่อนนะครับต้ม พอหนังเป็ดตึงนะครับ ต้มพะโล้เนี่ยครับต้มพะโล้ อ่าแต่เราก็ไม่ได้มีทั้งเครื่องยาจีนมีเครื่องพะโล้ และที่สำคัญเราใส่เล่วเป็นอของดีของทางภาคตะวันออกเข้าไป มันจะดับกลิ่นได้บางทีเขาจะใส่ในพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรเงี้ยเราก็มาทำประยุกต์ มาใช้เป็นในในทำการทำเป็ดทำขาหมูทำอะไร ตัวนี้มันจะถ้าเกิดเป็นเครื่องพะโล้มันจะฉุนแบบ ฉุนแบบ ฉุนจริงๆนะครับแต่แต่ถ้าเกิดเป็นเลี้ยวนี่จะฉุนไม่ฉุนครับแต่เป็นเย็นๆกลิ่นมันจะหอมเย็นๆเขาเรียกเลี้ยวมีเลี้ยวหอม อ่าเลี้ยวเล็กๆกับเลี้ยวที่มันใหญ่ๆเราก็สั่งซื้อมาจากจันทบุรีนะครับจากทางจันทบุรี นะครับผม เรามาทำเป็นเป็ดพวกนี้ครับ แล้วก็ ที่เราทำอยู่นี้เป็นเป็ดอบยอดผักนะครับ ก็จะเอาคะน้ามา ตัดแยกใบแล้วก็จะยอดไปทำให้ลูกค้า ทานนะครับ คือต้นทุนถ้าเกิดซื้อเป็ดมาจริงก็จะตกอยู่การทำเป็ดอยู่ประมาณสองร้อย ตรงนี้เราทำ เราทำขั้นเทพบางเจ้าเขาจะทำเป็นตัวตัวออกไปทั้ง ทั้งทั้งทั้งอย่างที่ผมจะให้ดูนี้เลยนะครับนี่ครับกำลังทำเป็ดอยู่ครับผม เนี่ย บางเจ้าเขาจะทำเป็นเป็ดออกไปเป็นตัวตัวอย่างนี้เลยนะครับผม ทำเป็นเป็ดออกเป็นตัวตัวอย่างนี้เลยนึ่งอย่างนี้เราทำง่ายครับเราก็ทำได้ครับ แล้วเป็ดเรายืนยันว่าอ้วนตัวใหญ่อยู่ล้นจานแน่นอนครับผม แต่เราถอดออกไปเป็นเนื้อเนื้อถอดซี่โครงออกไป ทำตัวถ้าเกิดทำทั้งอย่างนี้ง่ายไปครับ ไม่ใช่ โต๊ะจีนของเฮียป๋องที่จะทำแต่เราสอนทำแบบขั้นเทพเลยครับผม แล้วก็สามารถเอาไปทำได้จริง แล้วน้ำราดนี่ตอนนี้พอทำเสร็จเราก็จะเอาตัวเนี้ย เข้าไปนึ่งอีก ใช้เวลาอีกประมาณสามชั่วโมง เราถึงจะนึ่งเป็ดจะนุ่มนุ่มยุ่ยตะเกียบคีบกินได้เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ทำน้ำราดตีน้ำราดเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็คือเอาน้ำในที่เรานึ่งในอกมันนะครับมาทำเคี่ยวเป็นน้ำแล้วก็ราดเป็นซอส กีวีราดเข้าไปอีกทีตัวนี้ยืนยันว่าอร่อยเราทำขั้นตอนการทำนาน อ่าเราต้องทำตั้งแต่เช้าเนี่ยเราต้องเอามาทำเป็นพะโล้ก่อน พะโล้เสร็จแล้วเราก็มา ชำแหละชำแหละอย่างเงี้ยครับแล้วกด แล้วก็เอาโครงออกเป็นอย่างนี้ออก ออกทิ้งไป แล้วเราถึงจะมาได้เป็นอย่างนี้แล้วเอาไปนึ่งอีกสามชั่วโมง นะครับหน้างานนึ่งอีกสามชั่วโมงถึงจะได้ได้รับประทานได้นะครับ พอนึ่งเสร็จแล้วก็มาเอาน้ำเทน้ำตรงนี้ออกแล้วมาเคี่ยวเป็นน้ำกีวีราดอีกทีหนึ่ง น้ำซอสราดอีกทีหนึ่งนะครับถึงจะอร่อย นะครับผม เราจะให้ดูว่าเอ๊ะบางทีเฮ้ยร้านเฮียป๋องใช้เป็ดตัวเล็กเปล่าเราเราทำเป็ดขั้นเทพเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเป็ดนะครับผม อ่านี่เราจะสับสับเพื่อให้กระดูกมันร่นได้นะครับถ้าเกิดสับหลังข้อกระดูกเนี่ยไม่ไม่ร่นไม่ได้นะครับ เท้าเป็ดนี่ก็นุ่มเปื่อยทานได้เลยนะครับ เนี่ยครับผม สับแล้วก็มาสับตัวนี้ออกอีกที ตรงระหว่างเท้านี่ ตรงนี้เราก็เอาไว้ทานได้นุ่มมากเลยครับผม เปื่อยนุ่มนี้มาสับตูดออกตรงนี้มันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นตรงตูดมันนะครับผมเป็ดเหม็นสาบ แล้วก็มาบั้งสันหลังมันนะครับ อ่าตัวนี้ลองกดเลยแล้วก็กดอย่างเงี้ย ชำแหละเลยให้ดูตวงเลย เออเนี่ยชำแหละอย่างเงี้ยออก ตัวนี้ต้องระวังมากเลยครับทุกคนที่ทำนี่ ต้องโดน อ่ากระดูกแล้วกระดูกเป็ดเป็นกระดูกที่แข็งมากเลยครับสวนเข้าเล็บทุกครั้งเลยครับผม ใครทำใหม่ๆมือใหม่เนี่ยจะโดนหมดแหละครับผม ตัวนี้ก็เอาหนังออกแล้วเลาะเอาแต่เนื้อมาให้ แขกที่ทานของร้านป๋องโต๊ะจีนนี่ของเฮียป๋องโต๊ะจีนนี่ต้องอย่างนี้เลยครับเนี่ย แล้วต้มนี่เราต้มพอเปื่อยพอเอากระดูกออกได้นะครับไม่ถึงกับป่วยเปื่อยมากนะครับ ตัวนี้ลองมาดูโหเราเอาเนื้อออก ไม่มีเนื้อติดมาเลยนะครับเนี่ย นี่หมาเมินเลยนะครับตัวนี้ จริงๆนะครับเราเอาออกไม่มีเนื้อติดมาเลย แล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม อืม นะครับแล้วก็สับตรงตรงตรง ตรงนี้มันจะมีกระดูกแข็งอยู่ระหว่างปีกนะครับผม สับให้มันได้ แล้วก็จะเอาตัวนี้แบะอย่างนี้นะครับแบะแล้วก็ไปใส่ถ้วย อ่าเอาถ้วยขึ้นมาข้างบนเขียงเลยอ่านี่ครับ อย่างนี้ครับผม แล้วเราก็จะมาเอาพวกปีกพวกขาพวกอะไร เอาตุ๋นลงไปใส่ไปก่อนเพื่อจะตุ๋นนะครับ ยกเว้นตูดตูดเราทิ้งครับผม ตูดเป็ดเหม็นสาบจริงๆครับตูดเป็ดสาบอยู่ที่เป็ดตูดเป็ดนะครับเนี่ยแล้วก็มาเรียงอัดอัดเข้าไปอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นตุ๋นดอกไม้จีนก็ดอกไม้จีนใส่ตุ๋นเกาลักก็เอาเกาลักกับหมูสามชั้นใส่ครับ แค่นี้เองครับผม แต่บางเจ้าเขาไม่ได้ทำอย่างนี้เขาเอายัดไปในตัวเป็นตัวตัวเลยครับผม นี่ก็เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งอีกสามชั่วโมงแล้วก็ เอามาเทเอาน้ำกีวีมาทำเป็นน้ำสต๊อก ครับน้ำสต๊อกมาทำเป็นน้ำกีวีแล้วก็ราดไปในตัวเป็ดพอคว่ำไปในจานก็จะเป็นเป็ดนูนออกมานะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปเข้าตู้เย็นเก็บไว้ครับ ครับ วันนี้เราก็มาสอนทำเป็ดอย่างละเอียดเลยครับถ้าเกิดดูตั้งแต่ต้นจนจบนี่ ทำตามเฮียทุกอย่างนี่ก็เป็นขั้นเทพได้ครับผม ถ้าเกิดสงสัยหรือสนใจ อยากจะให้เรามาดูเราทำก็ติดต่อ inbox เข้ามานะครับหรือสนใจจะให้เราทำอะไรให้ดูก็ติดต่อนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามดูเรา นะครับ อย่าลืมนะครับแล้วเรายังไปนึ่งอีกสามชั่วโมงครับถึงจะได้กินได้นะครับ นี่คือเป็ดอบยอดผักนะครับที่เราสอนทำวันนี้มันก็จะไปเป็นอบดอกไม้จีน อบเกาลักอบอะไรต่างๆก็จะใช้สูตรนี้ของเราจะใช้ถอดซี่โครงทั้งหมดเลยครับกั้นเทพนะไม่ใช่ลูกเป็ดนะครับเราเอาเป็ด ตัวใหญ่ๆเป็ดขนาด อ่าโลสามถึงโลห้าครับผม โลสามถึงโลครึ่งมาใช้เป็ดใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มากกว่านี้ก็เหนียวครับเป็นเป็ดไล่ทุ่งครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่กดติดตามเรานะครับผม